แม่ทำไมบ่อย
อันนี้เราก็จะอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะทุกคน
สวัสดีค่ะ MamaStory ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช้านี้เราทำข้าวกล่องให้ป๊าป๊ากันนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำเป็นโอเบนโตะนะคะทุกคน ทำเป็นข้าวกล่องธรรมดานะคะ วันนี้ใส่เป็นสามช่องไปแบบนี้นะคะ เมนูที่เราทำวันนี้ก็จะเป็นไข่ม้วนนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นผัด เป็นวุ้นเส้นผัดกับชะอมนะคะ ผัดคล้ายๆกันกับเวลาเราผัดสามเหม็นเลยนะทุกคน ทำง่ายแล้วก็อร่อยดีนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดๆหน่อยอันนี้ work เลยนะคะ วันนี้เราเน้นทำง่ายๆทำเร็วๆนะคะทุกคน เพราะว่าตื่นสายนะคะ เดี๋ยวก็จะจัดเข้ากล่องแล้วก็ใส่กระเป๋าให้ป๊าป๊าเตรียมไปทำงานกันนะคะส่งป๊าป๊าไปทำงานเสร็จนะคะ สายๆเราก็มาซื้อของเข้าบ้านกันเหมือนเช่นเคยค่ะ รอบนี้ก็จะไม่ได้ซื้ออะไรมากนะคะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาเนาะ แต่ว่าคุณยายแวะมานะคะ ก็เลยซื้อของติดไปด้วยเลย
แม่เองแม่ทำไมบ่อยอ่ะเอามาแม่แม่ไง
นี่นะคะคือของที่เราไปแมคโครแล้วเราได้มารอบนี้เนาะ รอบนี้เราหมดไปทั้งหมด เอ่อสักครู่นะคะ แปดร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะทุกคน แปดร้อยแปดสิบห้าบาทนี่ก็จะมีแตงโมนะคะ อันนี้ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะ แตงโมของเรานะคะ แล้วก็สะโพกไก่ติดกระดูก ได้มา สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะคะ แล้วก็สันนอกหมูนะคะ อันนี้ได้มา สี่สิบห้าบาท ไหนละ นี่นะคะ ไว้ทำข้าวกล่องให้ป๊าป๊าเนาะ แล้วก็อกไก่เนื้อล้วนนะคะ ลอกหนัง ถ้าเป็นอกไก่นี่เอ็มมาแบบลอกหนังมาเลยนะ อันนี้ก็ได้มาสองชิ้นนะคะ สี่สิบแปดบาท แล้วก็สันคอหมูสไลด์ อันนี้เอามาไว้กินชาบงชาบูอะไรอย่างนี้นะคะ เก้าสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์ แล้วก็ต่อไปก็ผักสลัดคอสนะคะ หนึ่งแพ็คนะ ได้มา ห้าสิบห้าบาท ต่อมาก็เห็ดหลินดำนะคะ อันนี้ สิบสี่บาทเนาะ ต่อไปปีกกลางไก่นะคะ ได้มา แปดสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ แล้วก็ตามด้วยเห็ดเข็มทองเลยนะคะ อันนี้ได้มา สิบสามบาท ต่อไปก็เอลซาโร่นะคะ อันนี้ก็คือตัวนี้เนาะ แผ่นทาโก้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะคะ แล้วก็กะหล่ำปี อันนี้ได้มา สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์ สองหัว ตัวผักนี่จะไม่ค่อยซื้อเยอะนะคะ ปกติเราก็จะซื้อร้านขายผักเอาเนาะ ที่เป็นผักที่แบบว่าเราใช้ได้เลยเนาะ เพราะว่าเอามาเก็บไว้มันก็ช้ำนะคะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นแผ่นแป้งนะคะ อันนี้ได้มา หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะคะ ได้แปดแผ่น เวลาเราทำแรปเนาะ แล้วก็ต่อไปผงทาโก้ อันนี้ สี่สิบเจ็ดบาทค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายหมูเด้งปรุงรสเนาะ อันนี้อันละ สิบแปดบาท สิบแปดบาทสองอันนะคะ ก็สามสิบหกบาทเนาะ
ไปไปไปอย่าให้คนดี
ยอดรวมทั้งหมดค่าเสียหายรอบนี้ก็ แปดร้อยแปดสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะคะ อันนี้นะ อันนี้เราก็จะอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะทุกคน พวกเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็ข้าวนี่ก็ได้จากย่าแล้ว เราก็ไม่ได้เสียเนาะ ส่วนผักผลไม้นี่ก็แล้วแต่โอกาสที่เราไปซื้อนะคะ ไปเจอตามร้านขายผัก ร้านขายผลไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ตลาดเอาเนาะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะช้ำง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บใส่กล่อง Tupperware ของเราเหมือนเดิมนะ กล่องอันนี้นะที่เอ็มเคยให้ดู เอาเข้าช่องฟรีซได้เลย แล้วก็เอาออกมาไว้สักพักไปเวฟในไมโครเวฟได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเอาฝาออกเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของทั้งหมดนี้ก่อนนะคะ
เช้านี้เราตื่นมาพร้อมกับผีเสื้อที่ฟักตัวออกมาจากดักแด้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน อันนี้สาวน้อยเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนเป็นหนอนเลยนะคะ
เปิดนะ
เป็นหนอนที่เราเจอจากใบไม้หน้าบ้านนี่แหละเนาะ แล้วเราก็เก็บมาให้มะลิลองเลี้ยงดูนะคะ
ไม่ได้
เกิดจากตอนที่เราพาไปเที่ยวที่อุทยานผีเสื้อเนาะ เขาก็เลยรู้ว่าตัวหนอนเนี่ยจะฟักเป็นผีเสื้อได้นะคะ ก็เลยอยากลองเลี้ยงดู ก็เลี้ยงมาเกือบเดือนนะคะ วันนี้เป็นเช้าที่ตื่นมาแล้วก็เจอเขาเป็นผีเสื้อพอดี
เอาเปิดเลย เปิดเลย
เดี๋ยวเราไปปล่อยเขาด้วยกันเลยนะคะ
เปิดข้างนี้ได้เลยหนู ใช่ ไปแล้ว
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ